ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายกนำครม.ไปวางพวงมาลาวันปิยมหาราช น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ค่ะบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรี วางพวงมาลาเนื่องในวันปิยมหาราช พุทธศักราช 2567 ณ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระลานพระราชวังดุสิตนะคะโดยตั้งแต่ช่วงเช้ามีหน่วยงานราชการ ข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา ภาคเอกชน ประชาชนทุกหมู่เหล่า เดินทางมาวางพวงมาลาและถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกันอย่างต่อเนื่อง ต่อมาหลังเสร็จสิ้นภารกิจนักข่าวสอบถามนายกถึงข้อเสนอ ให้รัฐบาลออกพระราชกำหนดหรือพรก.ต่ออายุ คดีสลายการชุมนุมหน้าสภ.ตากใบเพราะคดีจะหมดอายุความในวันที่ 15 ตุลาคมนี้หรืออีก 2 วัน โดยนายกบอกว่าขอปฏิเสธแสดงความเห็นพร้อมขอตัวกลับขึ้นรถทันทีไปดูบรรยากาศค่ะ
โทษทีนะครับโทษทีนะครับ ขอบคุณนะครับที่เปิดรถนะครับขออนุญาตนะครับ โทษทีนะครับ โทษทีนะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องของคดีตากใบเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้หลายคนก็จับตากันว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยจะมีการนำเรื่องนี้มาประชุมหารือกันหรือไม่
ค่ะ ค่ะจริงๆเมื่อวานนี้วุฒิสภากมธ.เขาก็มีการประชุมกันเหมือนกันคุณอังคณาก็บอกว่าเรื่องของการออกพรก.เนี่ยแหละ
ครับ
ที่ครม.มีอำนาจหน้าที่สามารถทำได้และอย่างที่เราเคยเสนอไปอาจารย์ปริญญาบอกว่าจริงๆถ้าต้องการจะให้เร่งด่วน
ครับ
ก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของครม.เหมือนกันแต่ปรากฏว่าสุดท้ายดูเหมือนจะเงียบไป
ใช่นะฮะแล้วเมื่อวานนี้หนึ่งท่านที่พูดถึงเรื่องนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีบางช่วงบางตอนเนี่ยที่ท่านออกมาบอกนะฮะบอกว่าก็หวังพึ่งปาฏิหาริย์เหมือนกันนะสำหรับคดีนี้ปรากฏว่าพอท่านทวีพูดแบบนี้เนี่ยคุณกัณวีร์สืบแสงนะฮะจากพรรคเป็นธรรมเองก็บอกว่าโอ้โหเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันไม่ควรจะพึ่งปาฏิหาริย์นะเอาฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะฮะ
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยเราอย่าไปพึ่ง สิ่งปาฏิหาริย์ฮะกระบวนการยุติธรรมมันต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องทำตั้งใจทำและต้องมุ่งมั่นในการทำในเรื่องเกี่ยวกับการนำกระบวนการยุติธรรมนั้นกลับคืนมาให้กับสู่สังคมเพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อเรื่องปาฏิหาริย์นั่นคืออันแรกอันที่สองระยะเวลา2วันที่เหลือนี้คือดูจากการที่อย่างเมื่อวานเนี่ยครับที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเขามีการประชุมกันก็ไม่มีการนำเรื่องนี้เข้าไปพูดไม่มีการพูดคุยคือ ทำได้ไม่ได้นั่นคือเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือความตั้งใจความปรารถนาในการทำอันนี้แหละเป็นจุดสำคัญ
ครับ ขอให้เข้าไปพิจารณากันก็ยังดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับคือประชาชนตอนนี้ผมพูดเสมอครับเรื่องเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนเนี่ยมันเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นอย่างปาฏิหาริย์ที่ท่านทวีพูดก็คงหมายความถึง
อ่า
จำเลยทั้งหมดเนี่ยที่หนีไปหนีออกนอกประเทศไปเนี่ยเขาจะตัดสินใจกลับเดินทางกลับมาเอง
ค่ะ
โอ
แล้ว
้
อืม
ก็มานั่นคือปาฏิหาริย์ที่แกคงท่านทวีท่านคงหมายถึงนะฮะแต่ก็คงมันคือปาฏิหาริย์จริงๆจะมาทำ
ค่ะ
นี่เป็นความเห็นของคุณกัณวีร์สืบแสงนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคเป็นธรรม
หน้าที่ตรงไหนอะไร
ต่อคดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความวันที่ 25 ตุลาคมนี้ แล้วก็ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวจากพรรคเพื่อไทยนะครับว่าอาจนำเรื่องนี้ไปเสนอในครม.เพื่อหารือเรื่องของการออกพรก.ขยายอายุความนะครับแต่พบว่าการประชุมครม.ครั้งที่ผ่านมาไม่มีการหยิบยกเรื่องนี้หรือข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องมาหารือซึ่งคุณกัณวีร์ก็มองว่านี่อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นเรื่องการสร้างสันติภาพในพื้นที่ภาคใต้นะครับโดยบอกว่าความเชื่อมั่นนี้ไม่ใช่ความเชื่อมั่นในตัวรัฐบาลนะในตัวกลไกที่จะไปสร้างสันติภาพแต่เป็นความเชื่อมั่นของผู้คนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่อการจะมีซึ่งสันติภาพให้ได้ ซึ่งความเชื่อมั่นของประชาชนนะครับจะมองหลายๆอย่างทั้งการกระทำและความตั้งใจของกลไกของรัฐก็คือรัฐบาล ส่วนข้อเสนอของสวอังคณานีรภัยจิตนะครับที่บอกว่าหากใช้กลไกในประเทศไม่ได้ก็อาจใช้กลไกของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC เรื่องนี้คุณกัณวีร์ก็เห็นด้วยนะครับเพราะถึงแม้ไทยจะไม่ได้เป็นภาคีของ ICC แต่ก็สามารถเสนอให้ ICC พิจารณาได้แต่ต้องให้ท่านนายกรัฐมนตรีที่เป็นผู้นำสูงสุดของฝ่ายบริหารเป็นคนเสนอเข้าไปในการติดตามตัวผู้ต้องหาได้แต่รัฐบาลเนี่ยก็อาจจะมีข้อกังวลนะครับว่าจะมีความแทรกแซงของเวทีระหว่างประเทศต่อสถานการณ์ในประเทศไทยหรือไม่นะครับ
ในการที่จะเสนอขึ้นไปถึง ICC ต่อกรณี ที่มีความต้องการในการให้ ICC Court ศาลอาญาระหว่างประเทศเนี่ยเขามีการพิจารณาสามารถทำได้แต่ต้องให้นายกรัฐมนตรีนะครับก็คงเป็นผู้นำสูงสุดของฝ่ายบริหารเ
ค่ะ
อ๋อ
ป็นคนเสนอเข้าไป
อืม
ว่า กรณีนี้มัน มีความอาญาระหว่างประเทศเพราะว่าจริงๆแล้วมันขัดต่อกฎหมายอาญาระหว่างประเทศหลายๆตัวนะครับ
ครับ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้ ICC เป็นคนพิจารณาแต่จะกล้าทำหรือเปล่าในรัฐบาลชุดนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
อืม
ที่จริงๆก็ผมเชียร์เลยแหละแต่ว่าผมก็เข้าใจดีครับต่อข้อกังวลนะครับว่าจะมีความแทรกแซงของเวทีระหว่างประเทศต่อในสถานการณ์ในประเทศไทย
อืม
ซึ่งคุณกัณวีร์ยังมีข้อเสนอต่อรัฐบาลนะครับว่าหากคดีตากใบหมดอายุความแล้วก็ไม่สามารถนำตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีได้สิ่งที่รัฐบาลควรทำก็คือต้องวางแผนเป็นรูปธรรมเป็นขั้นเป็นตอนว่าหลังจาก 25 ตุลาคมที่คดีหมดอายุความแล้วจะทำอะไรต่อไปในพื้นที่เพื่อการนำมาซึ่งสันติภาพและต้องมีการอธิบายเป็นการเยียวยาทั้งประชาชนที่ได้รับผลกระทบและตัวรัฐบาลเองนะครับเพื่อให้คนในพื้นที่มองว่าอย่างน้อยรัฐบาลก็อยากจะทำอยากสร้างสันติภาพโดยอย่างแรกที่ควรทำคือการพูดคุยนะสันติภาพกับ BRN ผู้นำมาเลเซียและนำภาคประชาสังคมเนี่ยมาเป็นส่วนร่วมนะครับเพราะเป็นคนได้รับผลกระทบโดยตรงและต้องไม่ใช่ประชาสังคมแบบจัดตั้งรวมถึงเปลี่ยนแปลงโครงสร้างกอรมน โครงสร้างว่าจะทำยังไงให้เกิดผลดีมากที่สุดนะครับ